สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พามาชมบอนสีไก่สุพรรณนะครับ เป็นไก่อีกตัวหนึ่งที่ลายสวยนะครับ กระดูกตรงสะดือใบก็จะออกสีแดงเลือดหมูเข้มนะครับ มีลายจุดกระจายสีขาวปะปนกับสีชมพูทั่วใบเลยนะครับ กระดูกก้านใบตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ผิดพลาดผิดถูก ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก้านใบเป็นสีดำเลยนะครับ อันนี้ไม่มีสะพานนะครับ สีสวยมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการลูกๆก็รอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ได้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ